วันศุกร์นี้ต้มยำอมรินทร์ต้อนรับศิลปินสาวใต้หน้าคม เปา กิ่งกาญจน์
ฉันไม่ได้อกหักฉันเป็นคนโสดรวยสวยยังมีอีกเยอะคนคุยไม่หลายตุยหรอกนะ
เห็นบอกว่าห้าวมาตั้งแต่เด็ก แล้วเห็นบอกไปเรียนนาฏศิลป์แล้วไปเรียนได้ไงมันต้องอ่อนหวานเข้มจอย
หนูอยากเข้าไปเพื่อจะร้องเพลงในวงดนตรีลูกทุ่ง
เขาเป็นคนรักการร้องเพลง ก่อนหน้านี้เคยโดดเรียนหนีโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงเลย
เดี๋ยวเอามาจากไหน
และมาอร่อยกับร้านอาหารอิตาเลียนฟิวชั่นสุดหรูกับร้าน Le Mecier Bangkok
เราเด็ดกว่าคนอื่นยังไง
นี่เลยค่ะสองเมนูนี้เลยค่ะ
ส่วนอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็น snowfish นะคะ แล้วด้านล่างจะเป็นข้าว
ข้าวริซอตโต้ค่ะ
ข้าวริซอตโต้ริซอตโต้ โอ้ยอร่อยอ่ะ
ห้ามพลาดศุกร์นี้ที่ต้มยำอมรินทร์
ต้มยำอมรินทร์